ล่าสุดนะฮะหน่วยงานต่างๆก็ออกมาเรียกร้องให้โควิดเนี่ยนะฮะเป็นโรคประจำถิ่น แต่วงการบันเทิง
โอ้โห
ล่าสุดก็ไม่รอดอีกแล้วนะมีคนติดอีกแล้ว
เหมือน ไม่เว้นวันเลย
อ๋อ
ทุกเช้าเนี่ยจะมีคนส่งมาปอ มึงติดยัง
คนนี้ติดแล้วนะเธอติดหรือยัง
ใกล้หรือยัง
ใช
ใกล้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้ก็มีอีก3คนนะครับ
่ ใช่ค่ะ
อย่างพี่จอนนี่แอนโฟเน่นะครับก็โพสต์ข้อความเรียบร้อยติดโควิดนะครับ
นะฮะ พี่จอนนี่ตอนนี้เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
ลงโพสต์ในอินสตาแกรมว่าติดเชื้อ
เนี่ยแล้วก็มีแคปชั่นแบบเหมือนพาดหัวข่าวให้ตัวเองเนี่ย
ค่ะ
พระเอกขนดกอักษรย่อชอติดโควิด -19 นี่ไง
อุ้ยแต่แกยังหล่ออยู่เลยนะ พี่จอนนี่นี่คือรุ่นแบบรุ่นพ่อแล้วนะ พี่จอนนี่พี่แซมยุรนันท์
แล้ว
พี่นกชายอย่างเงี้ยแต่ยังหล่อทุกคนนะว่าไม่ได้
นี่ ดู แกมาร์กนงมาร์กหน้าอะไรอยู่กักตัวอยู่โรงพยาบาลนะ
บางทีการติดโควิดก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลถ้าเกิดว่าเราดูอยู่ภายใต้การดูแลรักษาของแพทย์
ถ้าเรา มีวัคซีนแล้วก็จะ หายเร็วขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะนอกจากพี่จอนนี่แล้วนะยังมีนางเอกรุ่นใหญ่ด้วยค่ะนะฮะกับพี่หน่อยบุษกรนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแจ้งว่าตอนนี้ติดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่หน่อยโพสต์ว่าในที่สุดแม่ก็ไม่รอด เมื่อวานมีอาการเลยตรวจ ATK ผลออกมา2ขีด
2 อัน
เทสซ้ำ2อันเลยค่ะนะฮะขึ้นต้อง2อัน ตอนนี้ก็ขออภัยทุกท่านที่ได้พบปะมาณที่นี้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมอีกคนนึง
อันนี้เป็นพี่หน่อยบุษกรนะเรื่องนี้พี่เคนยังไงล่ะ
ผมว่าน่าจะต้องกักตัวแล้วก็ตรวจเช็คซ้ำกันอีกรอบนะครับ
นะฮะส่วนอีกคนใครคะน้องปอ
พี่โต้ง ทูพีครับผมเขาบอกว่ามีอาการเหมือนแบบ ไข้ต่ำๆเจ็บคอปวดเนื้อปวดตัวนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็คือพบเชื้อจริงๆนะครับแล้วก็เข้ารักษาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าอะไรคือผลเนี่ยตอนแรกเป็น ATK ใช่ไหมแล้วเขาเลยไป PCR อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือไม่รอดเหมือนกัน
จริงๆช่วงหลังเนี่ยสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะฮะอาการจะเป็นอารมณ์แบบประมาณผู้ป่วยสีเขียวจะไม่ค่อยน่ากังวลมากนักนะฮะ
ใกล้ตัวมากแล้วอะ
เผ็ดมันบันเทิง